สวัสดีครับพบกับผมนะครับเดฟบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย FC นะครับเช้าวันนี้นะครับ ก็ เป็นที่คาดหวังเอาไว้ว่าอยากให้ฝนตก และแล้วเช้าวันนี้ก็ฝนตกจริงๆครับทุกคน จริงๆมันตกตั้งแต่ช่วง น่าจะเป็นกลางดึก ไม่ตีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันตกมาตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน หยดน้ำฝนที่ตกลงมาเนาะนะครับ ดินที่เคยเป็นฝุ่นนะครับ <coughs> ที่แบบว่าแห้งแล้งนะครับ ได้ฝนตกลงมาทำให้พื้นดินเนี่ยดูชุ่มฉ่ำ นะครับ มันลดฝุ่นไปได้เยอะเลยนะทุกคนนะ นี่ครับเช้านี้ผมไม่ต้องรดน้ำดอกไม้นะเพราะว่าได้น้ำฝน ซึ่งเราก็รอมานานแล้วที่อยากให้ ฝนตกกันเนาะ นะครับ เนี่ยทุกคนนะครับดอกดาวเรืองได้น้ำฝนนะมันก็จะเริ่มโตเริ่มโตนะครับเนี่ยอีกนิดเดียวนะเนี่ย นะครับมันเริ่มแตก ดอกมาแล้วนะครับ แต่ฝั่งเนี้ยมันมีดอกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นดอกสีส้มนะครับทุกท่านดอกสีส้ม นะครับบรรยากาศเช้านี้นะครับฝนตกนะครับทุกท่าน นี่ก็เป็นหน้าบ้านของแมงกะบี้นะครับ จะได้เห็นวิว หน้าบ้านอ่ะมีดอกไม้นะครับทุกท่าน <coughs> คุณนายตื่นสายก็ดูงามรอบนี้แหละเนาะทุกคนเนาะ คุณนายตื่นสายนะครับได้งามสักทีหนึ่ง จริงๆถ้าผมปลูกใส่กระถางเนี่ย มันคงจะมีดอกไปนานแล้วแหละ นะครับ เราไม่ได้มีเงินซื้อกระถางมาเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่กระถาง ดาวเรือง แต่ว่ากุหลาบอะหมดรุ่นแล้วนะครับ ต้องรอให้กิ่งพันธุ์แล้วมีดอก ใน ช่วงต่อไปมันถึงจะมีดอกให้นะครับ ตอนนี้กิ่งพันธุ์มันก็เริ่มแตกเป็นต้นใหม่นะทุกคน นะครับแตกเป็นต้นใหม่ออกมานะครับ จะมอมนะฮะ เมื่อกี้แอบไปนอนในห้อง มาม นั่นน่ะ นั่นน่ะ มาม นอนทำอะไร มาม เนี่ย เมื่อกี้ผมอยู่ในห้องมันก็ตามมาในห้องไงนะครับอันนี้เราออกมาข้างนอกมันก็ ออกมาข้างนอกด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็ ตกไปปลอย นะครับตกไปปลอย นกเยอะนะครับในป่านะครับ ผมถ่ายคลิปเนี่ย FC ก็ได้ยินเสียงนกตลอด มีหลายชนิดนะครับนกที่ อยู่ในป่าเนาะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกได้อีกกี่วันนะแต่ผมว่ามันก็ไม่เยอะหรอกไม่ วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็แดดออกแล้วนะครับ แต่ก็ ดีที่ว่า นะครับ ที่ผมบอกว่าฝนตกลงมาเนี่ยดินมันชุ่มชื่นนะครับ ดอกไม้แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆได้น้ำฝนมันก็จะโตเร็ว เนี่ย มันตกมาเนี่ยมันโตเร็วนะ แต่เสียดายที่มันตกไม่เยอะนะครับมันตกไม่เยอะประมาณ 50% นะครับทุกท่าน ประมาณ 50% แม่ผมเขาไป ขุดมันตรงนี้นะครับทุกท่าน ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับยังไม่เสร็จนะครับ วันนี้ก็ไปทำให้เสร็จนะครับ ผมก็ต้องเอาร่มมาด้วยนะครับเพราะว่าฝนมันตกเนาะ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองนะทุกคนนะ เราก็ต้องกางร่มนะทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าไม่กางร่มเนี่ยเรา ตากฝนเนี่ยเราอาจจะเป็นไข้ได้นะครับ ต้องระวังให้ดี แต่ <coughs> ตอนนี้คือฝนเหมือนเริ่มจะหยุดตกแล้ว นะครับ มาม พอฝนตกเนี่ยเราได้กลิ่นหอมๆมานะก็คือเหมือนกลิ่นหน้าดินหรือเปล่านะครับได้ไอดินนะ เอาไปไหน เอาไปไหน มองครับจะมองไปข้างหน้านะครับ ว่าจะไปไหนดี ฮะ มาโชว์ FC อีกโชว์สเต็ป คุยอะไรอีก นะมอมคุยอะไรเนี่ย มีเท้าก็คุยไป ใช่ไหมมีเท้าก็คุยไป เอา ยังไม่รู้มอมเนี่ย ฝนตกไปปล่อยแล้วนะครับก็ไม่ได้เยอะแล้ว ที่บ้าน FC นะครับเป็นยังไงบ้างครับที่บ้านแมงกะบี้คือฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ ตกพอดินได้เปียก แล้วก็ตอนเช้าก็พรำๆแล้วก็ ตอนนี้ฝนได้ หยุดตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เก็บร่มก่อน มันก็เป็นละอองแหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นฝนไปปล่อยเนาะ เช้านี้ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือ ฝนตกมันก็จะครึ้มๆแบบนี้นะครับ ก็ให้ FC ได้ดูเนาะนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับแมงกะบี้จะพา FC นะครับไปที่ ศาลปู่ตานะครับให้ FC ได้ดู อัปเดตล่าสุดนะครับจากที่ผมได้ทำความสะอาด คือเมื่อวานผมทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้แมงลัก ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆกันนะครับ มันขึ้นเองแล้วเราก็ เอามาปลูกใส่กระถางนะครับ จนต้นมันใหญ่แล้วนะครับ นี่งามเลยนะครับ แล้วก็มันมีกะเพรา อีกหนึ่งต้น นะครับ นี่ กะเพราอยู่นี่นะกะเพรา รู้สึกว่าจะไม่ใช่ต้นเดียวนะมีหลายต้นด้วยนะครับ หาที่ปลูกดีๆมันก็จะ งามอยู่นะ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ